สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ปูมาพูดถึงเรื่องการทดสอบสุขภาพจิต การทดสอบสุขภาพจิตนะคะ เป็นอีกหนึ่งด่านที่คนอยากเป็นตำรวจ ต้องผ่านด่านนี้ไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจสายอำนวยการกลุ่มงานสนับสนุน หรือตำรวจสายป้องกันปราบปราม ทุกๆคนจะต้องผ่านด่านนี้ไปนะคะ เพราะว่าปัจจุบันตำรวจมีภาวะโรคเครียดกันเยอะ อย่างที่เห็นข่าวไปนะคะ ช่วงนี้มีเยอะมากเกี่ยวกับ ภาวะเครียดนะคะ ภาวะซึมเศร้า ก็จะมีให้เห็นข่าวอยู่เยอะมากนะคะ เกี่ยวกับตำรวจนะ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งกระบวนการค่ะ ที่หลายๆคนจะต้องผ่านในด่านนี้ไป ส่วนใครที่มาถึงด่านนี้แล้ว พี่ปูอยากจะบอกว่าน้องๆไม่ต้องเครียดมากก็ได้นะว่าเขาจะทำอะไร เขาจะให้เราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันตรวจสุขภาพจิตเราจะต้องนำอะไรไว้บ้างค่ะ สิ่งที่เราต้องนำไปนะคะ ในวันตรวจสุขภาพจิตอย่างแรกก็คือบัตรประจำตัวสอบค่ะ อย่างที่2จะเป็นบัตรประชาชนตัวจริง อันนี้เราต้องพาไปในทุกๆด่านอยู่แล้วนะคะอย่างที่3สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ก็คือปากกาค่ะ จะเป็นดำก็ได้หรือน้ำเงินก็ได้ แต่เอาเป็นน้ำเงินดีกว่าเนาะ อย่างสุดท้ายที่จะใช้ก็คือดินสอใช้เป็น HB นะคะ รอบนี้ไม่เหมือนรอบข้อเขียนนะ ข้อเขียนจะเป็น 2B เข้มหน่อย แต่ในรอบนี้จะใช้เป็น HB นะคะ จะอ่อนนิดหนึ่งไว้สำหรับวาดรูปค่ะ ในด่านนี้จะมีการให้เราวาดรูปนะคะ ใครที่ วาดรูปไม่สวยอย่างเช่นเหมือนพี่ปูก็ไม่ต้องกังวลไปนะ พี่ก็บอกหมอนะวันนั้นบอกหมออย่ายิ้มนะคะ คือตอนส่งรูปไปแล้ว พี่ไม่รู้นะว่ารอบนี้น้องจะได้วาดรูปเป็นแบบไหนยังไง แต่เขาให้เอาดินสอไปยังไงต้องได้วาดรูปแน่นอน แต่ในรอบของพี่อะค่ะ ครั้งแรกเขาจะให้วาดรูปคนซึ่งรูปคนเขาจะย้ำเรามาอยู่แล้วนะว่าห้ามเป็นก้างปลา ก้างปลาก็คือยังไง ที่เป็นหัวแล้วก็เป็นตัวแล้วก็แขนกับขาออกมาอย่างนี้ไม่ได้ ต้องวาดเป็นคนทั้งคนเลยว่าแบบมีหัวมีตัวมีแขนมีขาอะไรอย่างนี้นะ พอรูปที่สองในตอนของพี่นะเขาก็จะให้วาดรูป บุคคลที่เป็นเพศตรงข้ามกับรูปแรกแล้วเขาก็จะแบบเหมือนมีให้อธิบายว่าเป็นใครอะไรยังไงนะ แล้วก็จะมีคำถาม ของพี่มีรูปมาให้ด้วยแล้วก็ให้อธิบายในรูปนั้นว่าเป็นยังไงแล้วเขาก็จะถามพวกคำถามที่ จะถามว่าเราอะเครียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในด่านนี้นะคะไม่ค่อยมีใครตกนะยังไม่เห็นเลยนะ ตอนที่สอบพร้อมพี่ปูมีอยู่1คนที่หมอเขาเรียกไปคุยใหม่ที่พี่ได้ทราบวันที่สัมภาษณ์พี่ได้คุยกับเขาเขาก็บอกว่ามีใครเรียกไปหรือเปล่าบอกไม่มีเขาบอกว่าหมอเรียก ไปคุยใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เพื่อจะทดสอบแล้วก็ดูให้ชัดเจนว่าเป็นภาวะเครียดเป็นซึมเศร้าหรือมีอาการที่แบบ อาจจะน่าเป็นห่วงหรือเปล่านะแต่ก็ผ่านกันมาได้นะคะ ถ้าใครอยากจะผ่านด่านนี้นะในรูปภาพที่เขาให้วาดหรือคำถามแต่ละอย่างที่เขาถามมานะ อยากจะให้ตอบแบบ โลกสวยไว้นิดนึงเนาะ คือก็ไม่ได้เสแสร้งนะแต่ถ้าใครไม่อยากจะตกไงเพราะว่าถ้าเราวาดหรือเขียนอะไรที่มันดูเครียดๆอะหมอจะเรียกไปคุยอีกสักรอบนะคะ ถ้าอยากจะผ่านไปก็ตอบให้มัน แบบดูโลกสวยอะนิดนึงทั้งรูปทั้งคำถามคำตอบที่ตอบไปนะ เพราะว่าถ้าตอบเหมือนช่วงนี้เครียดมากเลยครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะ คนนี้เป็นซึมเศร้าหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเขาอาจจะเรียกอีกครั้งหนึ่งนะ ด่านนี้ถ้าตอบปกติก็จะไม่มีปัญหาใครมีปัญหาแสดงว่าไม่ปกตินะคะ มีอะไรคอมเมนต์กันด้านล่างนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ